คลิปนี้เป็นคลิปการเดินเรือจากต่างประเทศนะครับนำมาเพื่อ เป็นตัวอย่างในการเดินเรือตามกฎตามมาตรฐานสากลนะครับ ลักษณะของการเดินเรือเนี่ยถ้าเป็นระดับสากลเนี่ยเขาจะเดินเรือทางเลนขวานะครับ เหมือนกับการขับรถยนต์ที่เราจะขับเลนขวานะครับ ส่วนในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นการขับ ทางเลนซ้าย แต่เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในการใช้เรือนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะมีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้เรือร่วมกับเรา หรือเราต้องเดินทางออกไปในน่านน้ำที่เป็นสากลนะครับ ก็คือเรือทุกลำเนี่ยเวลาสวนกันเวลาเดินทางเนี่ยเราก็จะเน้นยึดทางเลนขวาของเราเป็นหลักนะครับ ตอนที่ไม่มีเรือเราก็ขับเลนกลางได้นะครับ แต่จะมีเพียงกรณีเดียวนั่นก็คือเรือที่สวนกับเรา ถ้าเกิดเขาเป็นเรือบรรทุกหนัก เรือใหญ่เรือใบที่มีการเคลื่อนที่ช้าการเลี้ยว ลักษณะที่ ช้าเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นกรณีเดียวที่ พิจารณาการหลบหลีกเนี่ย ตามสถานการณ์ตามหน้างานนะครับ แต่ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยเราก็จะเน้นยึดที่เลนขวาเอาไว้เป็นหลักนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการขับเรือใน ร่วมกับเพื่อนร่วมทางที่เป็นระดับสากลนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออย่างอื่นก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีก็ให้แชร์แบ่งปันความรู้ดีๆกันออกไปนะครับ เราจะได้ใช้เรือกันได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยครับผม